ลานั่งแล้วก็นั่งแล้ว

ทางพี่น้องประชาชนว่าสักว่านนะริตเนี่ยท่านก็แต่มที่เรื่องเหล่านี้โครงการคนสิงไม่ทิ้งกันเช่นกันครับหเ เื่อยกไปเท่าเด็กเอาเยอจังที่นี่ทำงานเชื่อเหลือกันเชื่อเหลือกันสามที่ให้อนุญาตให้เป็นสถานที่กักตัวของประชาชนที่เดินทางมาจากจุดที่เสี่ยงนะครับเป็นสถานที่กักกันตัวเนี่ยเพราะว่าเราได้ได้วบายที่บอกว่าคนสิงไม่ทิ้งกันนะนี้หลายๆคนที่ไปติดต่อสถานที่ต่างๆก็เป็นที่รังเกียจของประชาชนบ้างอะไรบ้างแต่ ปัตราภาพมองเห็นว่าทุกคน,นไม่มีใครอยากที่จะโควิดทุกคนไม่อยากที่จะมีใครเป็นโควิดแต่เราเนี่ยเมื่อเป็นมาแล้วเราทํอย่างไรที่จะช่วยกันก็ในานามของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน,นะครับท่านชนะวิเตรัตนะครับด้วยความห่วงใยในเรื่องของสถานการณ์โควิดนะครับทางทีมนแพทย์าสาธารณสุขจังหวัดแล้วก็ทีมหมอเราเต็มที่นะครับ เรื่องการเตรียมโรงพยาบาลสิงห์บุรีเราก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับโรงพยาบาลอินบุรีสําหรับการรักษาก็พร้อม ถาช้างสําหรับเป็นที่พักพื้นก็พร้อมนะครับเรายังเปิดโรงพยาบาลรมรีขึ้นอีก40เสียงนะครับเพื่อเพื่อรองรับการรักษานะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับเพื่อที่จะได้มีการเตรียมการสําหรับกรณีที่ผู้ป่วยโควิดที่ไม่มีอาการนะครับคือที่เราว่าเป็นผู้ป่วยสีเขียวใช่ไหมครับถ้าผู้ป่วยสีเขียวเนี่ยได้รับฟังเมตาจากพระเดชพระคุณนะครับท่านเจ้าวาดวัดโพแก้วนะฮะได้ให้สาราสาราการประเรียนแห่งนี้นะครับเราเตรียมเตียงไว้ถึง ถึง100เตียงในพื้นที่ตรงนี้ชั้นบนเลยชั้นล่างบน50ล่าง50แยกหญิงชายห้องน้ําห้องท่าอาบน้ําอาบผ้าอะไรเรียบร้อยนะครับไม่ต้องห่วงสมบูรณ์ดีนะครับเตียงก็ได้รับความเฉพาะจาก S c G ก็ได้มาช่วยเรานอกจากนั้นทราบว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชน,นะจะบริจาคผูกใช่ไหมฮะเขาเรียกผูกใช่ไหมฮะสำหรับกรณีที่วางบนพื้นได้